สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ โอ้ ตอนนี้เราก็เทที่ฟาร์มไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อ่า เดี๋ยววันนี้มาเล่าถึงเรื่องน้ำใจครับ คือว่าจริงๆแล้วมันครบแล้วตรงเนี้ย โซเต้มนี่ อ่าหลงครับ หลงขับมาครับ ก็เลย ว่า เออไหนๆก็มาแล้ว แถมให้แกไปเลยไป หนึ่งเที่ยว เอา นี่ ขี้เกียจเบรกกลับครับ แถมให้เลย น้ำใจเราก็มีเนาะ แกก็มีน้ำใจคืนครับ ดูครับ ไม่ต้องเรียกร้องครับ นี่
เกินค่าดินที่เทนะพี่
ให้ไข่ ฮะ
สองแผงเกินค่าดินที่เท
แพงอร่อยด้วยนี่
นั่น
เออ
นั่น
ก็เที่ยวหนึ่งอะไร
ครับ
เห็นไหม เขาก็มีน้ำใจให้ไข่มาสองแผง <laughs> เราไม่ต้องเรียกร้องอะไรครับ เนี่ย ไม่มีเรียกร้องครับ ก็คือให้ฟรีเลยเมื่อกี้ แกก็ใจดี แกก็ให้ไก่ไข่มาสองแผง แต่จริงๆแล้วป้านี่แกไม่ธรรมดานะ แกมีแต่ขอแถมขอแถมนะ แต่ผมก็แถมให้อยู่ครับ โดยเที่ยวนี่ผมให้แถมให้เลย สี่เที่ยว ตัวแต้มมาอีกเที่ยวหนึ่งก็เป็นห้าแล้ว แต่ว่าได้ไข่ไปฟรี สองแผง น้ำใจครับ ไม่ใช่ มันไม่เหลือบากว่าเลยครับ แบบนี้ สุดจัด ทรายว่าง แรงมากครับ แถวนี้วัน ฝนมานี่ไม่ถึงสักที ไป เดี๋ยวเราจะไปใส่ดินแล้วเอาไปเททาง ปรับทางคนละเที่ยวเนี่ย โอ้เมื่อวานนี้ไม่มีใครเอาบ่ แถวนี้ไม่มีใครเอาบ่ ไม่มีใครโบกเลยบ่เต็ม <coughs> นี่ก็ฟาร์มไก่ เอ๊ะแถวนี้ฟาร์มไก่เยอะจังเลย ฟาร์มไก่ โอ้ยังอยู่
จอดไหม
จอดจอด มาดูสิบล้อจมครับ อ๋อ ทำไงจะเข้าได้เนี่ย โอ้ สุดจัดเลยครับ เดี๋ยวลงไปดูกันหน่อย
เราค่อยไปบอก
ฮะ
เราค่อยไปนู่นบอก หรือยังไง
ไปเลย เอ็งไปบอกบอกให้ออสเอาขูดเอาแห้งๆหน่อยเด้อ
ผมไปเลยนะ
คนละเที่ยวก็ได้ประโยชน์ตรงไหนลุ่มๆอ่ะ อู้สิบล้อจมไหม ปาด ยกดำไม่ได้ซะด้วย อู้ <coughs> ถอยมายังไงเนาะนี่ ทำไมกล้าถอยมานี่ ทำไมกล้าถอยมา โอ้ ตายตาย เกมเลยครับ ทำไงเอาขึ้นได้เนี่ย ทำไงเอาขึ้นได้อะ รอแมคโครป่ะ แมคโครอัดสายอ่ะ มันเป็นอะไรอีก
ไม่โคเหรอมันตกกระจายต้นไม้
ฮะ
มันตกกระจายต้นไม้ มันเข้าไปมันเจอต้นไม้มันเลยนึกว่าเจอแตนตกกระจาย ไม่รู้เป็นไรเลยเดินเข้าไปย่านงู กลัวงู
ได้กี่เที่ยวเนี่ยตรงนั้นนะ
ไม่ใช่แตนต่อย
แปดสิบสอง
แปดสิบสองอู้ถ้ารถดำนี่น่าจะได้ร้อยกว่านะ
สี่สิบสองนี่
โอ้ย ดำไม่รอไปเกือบสองร้อยกว่าพุ่นเนาะ
หักทางเข้าออก
รถดำยังไง
รถดำของล้อเล็กอ่ะ
หกล้ออ่ะ
เอ้าสิบล้อก็รถดำอ่ะ
ไม่พูดถึงรถเล็ก ช่างอำนาจได้นี่
เอา มาไอ้นะ
เหมือนกันเลย
เอกู
เหมือนไหม
เอ ที่ด่าพ่อมึง
โอ้
เขาด่ากูดิด่ามึงดิเขาด่าพ่อมึง
เอาลุงแดงมาทำไมนี่
ไม่ได้หรอกแดงเขาต้องมาดู เขาเห็นสถานการณ์
เอาจอมาโกยเลย
รอลุงแดงนี่
เอาข้าเรามาก่อน
ไปยืมจอบเขาไม่ให้
ไม่มีแห้ง มาเอามา
รอลุงแดง
<coughs> พี่รถแทรกเตอร์อยู่ตรงไหน
อยู่ที่ทางอะไรจะไป
อยู่ข้างๆทางแหละ
ผมเท จะเอาดินไปเทแล้ว
เทยัง เอเตอร์อยู่ไหนอ๋อไอ้มันอยู่นู่นนี่หว่า
แท็กเตอร์อยู่นู่นแต่กุญแจอยู่นั่นนะผม
ดินไปเทตรงไหน
อ๋อคนใจบ้าน
นั่นแหละเททางตรงหลุมอ่ะ ที่เป็นหลุมอ่ะ
อยู่ข้างๆทางอะไรแท็กเตอร์
กุญแจนะรถ
กุญแจอยู่หน้ารถ
เอา ที่ว่าสิบเที่ยว
ลุง มา ลุง ติดเครื่องไหม ฮะ จะดันตูดให้ <laughs> เดี๋ยวให้หมอตาลดันตูดให้ครับ ลุงมาแม่ <laughs> ดันดูดิ
โกยังทำไม่ไหว
ฮะ เอ๊ะไปเก็บไปทำทางเด้อเดี๋ยวมันจะเอาประโยชน์ทางนั่นคนละเที่ยวไปไปแล้วไปแล้ว หมอตาลบอกโอ้ยไม่ไหวหรอก ขนาดนี้จะให้ดันยังไงนี่ ตายเท่แหละ รถไถยันมาคอย สายแตกบ่
ไอ้สาย
เดี๋ยวไปเบิ้ง
สายแยก
ฮะ
สายแยก
มันเป็นไง โดน
มันไม่ได้ใช้งาน
มันโดนไม้
ไปเกี่ยวต้นไม้ขาด
อ๋อ
ไม่ใช้งานดอกมันย่อยซื่อ
โค
อันนี้
บ่เป็นแมคโครบักจก
โคป่วย มันตกกระจาย
บักจกไง
เอามาจะลง
เออลูกเจ้าได้คนละคือ
ลิงเอาลิงมาเนาะ เอาลิงมา
คือ
เฮ้ย
เออ
ทำหาอะไรอย่างนั้นน่ะ
ฮะ ลุงแดงไปอันอันอยู่บ้านนนเขาจะฝากเงินมากับผู้ใด
เอ้าไม่ใช่ไปเอาสิ
บ่แล้ว
โอ้ยน่าจะโทรบอกผมน่าจะไปมาให้ ผมก็ว่าจะเก็บมาเลย
แม่นเขานัด แม่นเขานัดสิ้นเดือนดิ
บอกเขาว่าใจเลยเลยเหรอ
บ่แล้วไอ้ไอ้เจ็ดเที่ยวอ่ะไอ้เจ็ดเที่ยวเจ็ดเที่ยวเราจ่ายแล้ว
บอก
เหลือสิบสามเที่ยว
ที่ว่าขาด
เราว่าสิจ่ายกับผู้ใดวะ
ใจกับลูกชายผมมามั้ง
เห็นบ่
เห็นว่าใส่แต่ว่าเห็นว่าไงนะ
อืมนั่นแหละมันเหลือ
เดี๋ยวผมจะถามเดี๋ยวผมจะลูกชายผมมือแรง
ครับเหลือสิบสามเที่ยวนั่นแหละ
ครับครับ เดี๋ยว เบอร์เบอร์อะไรมาเบอร์ที่ว่าของของคู่น้อยช่างทิพย์เที่ยวอ่ะ
เอิ้นเรื่อง ลุงแดง ลุงแดงของกูต่อยเลยบ่นี่
กันนั่นแหละฉันคุยอยู่
แล้ว มา จักหน่อยมาแล้วนี่
ไปดูบ้านมันแล้วขับรถตู้ไปบ้านอยู่
ลงลงได้บ่นี่
อยู่ตรงโรงเรียนโรงเรียนไปนิดเดียวโรงเรียนน้อยช่างเนี่ย
อืม
โรงเรียนไปกับไม่ทางแยกใช่ไหม
ครับ
ก็อยู่มุมนี่แหละ บัตรของคู่
เพิ่นเอาเที่ยว
สิบเที่ยวนัดเพิ่นว่าจันทร์มื้อนี้
เอามาดูว่าจะได้ขึ้นไหมวันนี้
จ้างเลย
รอแมคโครอยู่ครับท่านผู้ชมครับ
เอาเบิกล่วงหน้าหกสิบบาทข้ามแล้ว
รอชมรอชม
จ้างคนเฝ้าแล้วผมยกเลิก
เอาคลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วกันสวัสดีครับ
ได้ ได้